ถ้าการวิ่งขึ้นเนินทำให้หัวใจเต้นออกมาเหมือนจะทะลุสายตา หรือเดินขึ้นสะพานลอยแล้วโทรหาแม่ วันนี้เราพามาฝึก Hill Climb Training ที่ไม่ใช่แค่การวิ่งแต่คือการขยายปอดและขอบเขตของคุณพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ Sports Science by Coach Son Running Team ครับ Train for You วันนี้เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมของโปรแกรม Hill Climb เป็นลักษณะของการวิ่งขึ้นลงสลับความชันและความเร็วแตกต่างกันออกไปสำหรับนักวิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าการวิ่งขึ้นเขาทำให้หัวใจเต้นรัว ลองใช้รูปแบบการฝึกซ้อมด้วยโปรแกรม Hill Climb นะครับสำหรับการใช้ลู่วิ่งเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มขยายขีดความสามารถของเราให้ดียิ่งขึ้น โดยที่มีประโยชน์มากมายในการฝึกซ้อมกับลู่วิ่งของเราในเช้าวันนี้นะครับ ความเร็วตอนนี้ 11.2 ในขณะที่ความชันเพิ่มขึ้นระดับ 5 จังหวะทวงท่าการวิ่งก็จะมีความพยายามขึ้นมาเล็กน้อยในความชันที่เพิ่มขึ้นจากความเร็วที่ปรับสลับกันไปมาสำหรับการฝึกซ้อมในเช้าวันนี้ของพี่วุฒิ Hill Climb Training ในวันนี้นะครับเป็นการจำลองสถานการณ์การวิ่งขึ้นเนินบนลู่วิ่ง โดยคร่าวๆกำหนด heart rate ให้อยู่ที่ประมาณโซน3มาประมาณ 70-80% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด จุดประสงค์เพื่อที่จะต้องการสร้างความอึดถึกทนและเพิ่มขยายในส่วนของ VO2 max ขึ้นได้อีกด้วย พูดง่ายๆก็คือวิ่งแล้วไม่เหนื่อยง่าย วิ่งนานยังไงก็ยิ้มได้เหงื่อออกแค่ตาย แต่ก็ยังวิ่งได้อยู่ครับหอบได้แต่อย่าหยุดนะครับ เพราะในสนามจริงความปราณีไม่มีให้กับใครทั้งสิ้นนะครับ เสียงดังของลู่วิ่งสายพานเริ่มทำงานปรับความเร็วขึ้นอีกรอบ ในขณะที่ตอนนี้ความเร็วเป็น 12 ในขณะที่ความชันระดับ 5 ก็น่าจะพอได้ตามจุดประสงค์มุ่งหมายที่ตั้งไว้นะครับ ในระหว่างการฝึกนะครับของโปรแกรม Hill Climb ให้เราพยายามควบคุมจังหวะรอบขาไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีความเร็วที่ปรับลดลงกับความชันที่เพิ่มขึ้นบ้าง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราควบคุมทรงตัวความสามารถของเราได้ ก็จะทำให้เราลดความเหนื่อยเมื่อยล้าในการวิ่งควบคุมจังหวะของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ตอนนี้ความเร็วปรับมาที่ 8.8 ในขณะที่ความชันยังคงอยู่ที่ระดับ 5 Hill Climb นะครับคือการฝึกหัวใจให้มีการตบแตะจังหวะอย่างสม่ำเสมอ สร้างความอึดที่จำลองสถานการณ์จริงโดยที่ไม่ช็อกนะครับ ใครที่ซ้อมแต่พื้นราบพอเจอสะพานเนินๆจริงๆ อาจจะสะอึกได้ แต่ใครที่ผ่านมาแล้ว Hill Climb นะครับสนามไหนก็เอาอยู่นะครับ ตอนนี้ความชันเพิ่มไประดับ 6 นะครับ ในขณะที่ความเร็วอยู่ที่ระดับ 12 ประโยชน์ข้อดีในการฝึกนะครับโปรแกรม Hill Climb นั่นก็คือในเรื่องของการพัฒนากำลังขาโดยที่มีแรงกระแทกพอประมาณไม่ถึงกับมากมายนัก เพิ่มช่วยในเรื่องของพัฒนาระบบหายใจไหลเวียนเลือด และพัฒนาในส่วนของ VO2 max ควบคู่กันไปด้วย ซ้อมใจยังไงไม่ให้ยอมแพ้ตั้งแต่ก้าวแรกด้วยโปรแกรม Hill Climb มีคำตอบครับ ส่วนความเร็วสูงสุดประมาณ 12.4 ไหมพี่ 12.4 นะครับสำหรับโปรแกรม Hill Climb เช้านี้นะครับลงทะเบียนมากี่คนครับพี่ 3 คนใครเป็นคนเปิดครับบังชุกนะครับเปิดแล้วไม่เคยปิดนะครับเปิดคาตั้งไว้ตลอดนะครับสำหรับน้องมดนะครับเนื่องจากว่ามีการแข่งขันในอาทิตย์นี้โปรแกรมวันนี้ก็ปรับสลับหนักเบากันเล็กน้อยในเลเวลที่ 8 ส่วนของพี่วุฒิเป็นเลเวล 9 ตอนนี้ความชันสูงสุดเลเวล 7 ในขณะที่ความเร็วค่อยๆปรับสลับกันไปมาน่าจะสมเหตุสมผลสูสีคู่คี่ครับสำหรับการฝึกในเช้าวันนี้ของโปรแกรม Hill Climb ไม่ว่าเนินจะสูงแค่ไหนนักวิ่งก็ไม่ยอมถอดใจถ้าอยากต้องการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการวิ่งสถานการณ์ที่ไม่ราบเรียบหรือคุ้นเคยต้องผ่านมันไปให้ได้เพราะแท้จริงแล้วลักษณะพื้นผิวแต่ละเส้นทางของสนามที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคย่อมมีความเหมือนต่างกับลักษณะโปรแกรมการฝึกซ้อมของนักวิ่งเช่นเดียวกันเราอย่ายึดติดกับลักษณะโปรแกรมการฝึกซ้อมที่เคยผ่านมาแล้วหวังว่ามันจะพัฒนาตัวเองขึ้นต่อไปได้หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นในแต่ละรายการเราควรจะ feedback กับนักวิ่งเพื่อที่จะรู้จุดแข็งอ่อนจุดใดควรพัฒนาจุดไหนที่แข็งแกร่งแล้วดียิ่งขึ้นก็ค่อยๆเรียนรู้ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสามารถในการพัฒนาสูงขึ้นยิ่งไปของการฝึกซ้อมในแต่ละรอบของรายการแข่งขันที่ทำการสมัครลงไว้แล้วในช่วงเวลานั้นส่วนใครที่ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของพื้นผิวสภาพเส้นทางหน้าบ้านของเราที่เลือกให้มีความเนินซึมสลับกันไปมาได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะฝึกซ้อมยังไงเอาดอก็สามารถเลือกหยิบจับใช้สอยโปรแกรมต่างๆที่อยู่บนลู่วิ่งได้เพราะ manual คือการเริ่มต้นแต่ความท้าทายที่แท้จริงคือการเลือกปรับใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในลู่วิ่งเพราะฉะนั้นแล้วนักวิ่งท่านใดที่ต้องการพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองให้ลองสลับสับเปลี่ยนโปรแกรม variation มีความหลากหลายในการฝึกซ้อมแต่ละครั้งเนื่องจากกล้ามเนื้อมีความคุ้นชินปรับเปลี่ยน adapt แตกต่างกันออกไปการที่เรามีโปรแกรมหลากหลายแต่ยังคงครอบคลุมสอดคล้องรูปแบบลักษณะกิจกรรมการวิ่งก็ส่งผลการพัฒนาของพวกเราเช่นเดียวกันเหนือสิ่งอื่นใดนั้นคือเรื่องของสภาพจิตใจที่อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้กับการฝึกซ้อมที่จำเจซ้ำซากควบคู่กันไปก็เป็นได้ถือเป็นบรรยากาศยามเช้าของการฝึกซ้อมพวกเราที่ Get Well Fitness อย่างน้อยๆตอนนี้โปรแกรมของเราน่าจะเริ่มลงตัวแล้วก็คือฝึกความแข็งแรง1ครั้งที่ห้อง weight training ฝึกโปรแกรมลู่วิ่งที่ห้อง cardio และเจอกันที่สนามอบต.สำหรับวันเสาร์หรือวันหยุดประจำสัปดาห์ตามจังหวะโปรแกรมที่มีอยู่ใครที่มีอุปกรณ์หรือไม่มีก็ตามการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนนะมุดโอ้นั่นแหละนั่นแหละนะมุดสุดยอด ต้องอย่างนั้นมันต้องให้ถึง feel นั้นไม่ต้องพูดแต่แสดงมันออกมาเลเวล8นะมุดจำไว้ยังยิ้มได้นะครับยังยิ้มได้นะครับของพี่วุฒิ cool down เรียบร้อย2นาทีนับถอยหลังข้อ ดีเด่นในลู่วิ่งคือการเริ่มต้นและจบให้ในตัวของมันเองนะครับสำหรับนักวิ่งการเตรียมความพร้อมยืดเหยียดเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อเพื่อรองรับแรงกระแทกใดๆมีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งยืดมากยืดน้อยรู้สึกดีหรือไม่ไม่ได้หมายความว่าทำแล้วดีกับทำแล้วรู้สึกดีมีความเหมือนต่างกันอยู่เล็กน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรา Sport Science by Coach Son Running Team ได้ทุกๆช่องทางใครใช้โปรแกรมอะไรที่ลู่วิ่งฟิตเนสไหนแล้วเป็นยังไงบ้างมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปแบบการฝึกซ้อมของพวกเรากันหน่อยครับว่ามีความเหมาะสมหรือไม่น่าเบื่อหน่ายหรือจำเจยังไงบ้างหรือเปล่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันว่าการฝึกซ้อมบนลู่วิ่งไม่ใช่น่าเบื่ออย่างที่คิดเพราะเรามีความหลากหลายของโปรแกรมที่จะมาปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับตัวเองควบคู่กันไปครับ